สวัสดีครับ พบกับช่องท๊อปกระแสนะครับ เดี๋ยว มื้อนี้มาเบิ่ง หม่องที่สาวน้อย น้องอุ๋งอิ๋งนะครับสิมาแสดงครับที่ บิ๊กซีเพชรเกษมครับ อยู่เขตบางแคครับ นี่ครับทางเข้า อันนี้ นี่ถนนเพชรเกษมครับนู่นไปนู่นไปบางแคไปทางพุ่น ทางนี้ ออกไปทางหนองแขมไปนครปฐมครับ นี่ ครับ นี่ครับบิ๊กซี ทางเข้า เดี๋ยวย่างเข้าไปเบิ่ง เพิ่นตั้งเวทีอยู่ข้างใน นี่ครับ บิ๊กซีแมคโคร นี่ครับทางเข้า นี่ก็ลานจอดรถครับ เป็นแสดงนี่ สงสัยเวทีมันตั้งอยู่พุ่นอะลึกๆพุ่นนะครับเข้าไปข้างใน อันนี้ทางเข้าครับ ทางเข้านี่ลานจอดรถ ลานจอดรถของห้างครับ เมเจอร์ บางแค ครับ ลานจอดรถ กว้างอยู่ครับ มากลางคืนก็ ห้างปิดแล้วก็สิ หม่องจอดรถสิหลายอยู่ดอกครับ นี่ครับเป็นล็อกเป็นล็อก จอดรถข้างใน โอ้ครับมันอยู่ลึกๆนะครับ เดี๋ยวย่าง เข้าไป ข้างใน อยู่บ่ไกล จาก ที่พักครับก็สิ มื้อแลงสิมาเบิ่งอยู่ มาเบิ่งอุ๋งอิ๋งอยู่ บ่เคยเห็นตัวจริงเที่ย เห็นแต่ในคลิป ใน YouTube ครับ นี่ ห้างบิ๊กซี นี่แมคโครครับทางนี้ เป็นห้างบิ๊กซีห้างแมคโคร บริเวณกว้างอยู่ บริเวณจัดงานนะ ถือว่ากว้างอยู่เป็นลานปูน มันตัว ฝนตกอะ บ่เป็นหยังครับ บิ๊กซี เดี๋ยว พ่อยุทธกำลังนั่งไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวสิเข้าไปเพิ่น ซื้อเครื่องดื่ม เครื่องดื่ม ฝากเพิ่นนะครับ แมคโครบิ๊กซี โอ้อยู่เลิกๆนะครับ เวทีเพิ่น ตั้ง ตอนนี้ บ่ทันได้ตั้งครับรถยังจอดอยู่ สงสัยเที่ยงๆบ่ายๆละมั้งครับยังสิตั้งเวที อันนี้ ยังบ่ฮอด10 โมงครับใกล้10 โมงแล้ว ทางแมคโคร นี่ครับ รถเพิ่นยังจอดอยู่ยังบ่ทันตั้งบ่รู้ว่าเพิ่นสิตั้งหันหน้าไปทางใดครับ ฮอตดี้ รถนอนฮอตดี้ครับ อันนี้รถพยุทธ กำลังไลฟ์สด กำลังนั่งไลฟ์สด
เพชรเกษม65บางแคพลาดไม่ได้
เอาพยุทธ ย่างไปซื้ <laughs> ย่างไปซื้อเครื่องดื่มมาฝากสร้อย <laughs> ตอนแรกก็ได้อันนี้พอกันใช่ครับ
โอ้ขอบคุณ มีไร
พอกันใช่ประยุทธ์แม่ติงครับ นี่ครับบริเวณ ที่ตั้งเวที
ถึงเวลา ลูกสาวเอาแต่ เกิดบนแต่ติ๊กตอกใส่ ได้ไรเก็บไว้จัก50,000หรอเด้อมื้อแลง บ่ เขาเก่า เขาบอกมีกับผู้ใด
นี่ครับ วยุทธกำลังไลฟ์สดครับ
พูดเบา โอ้ย แบบว่าตุ้ยเลย โอ้ยให้พอยุด200ขอบคุณครับ
อันนี้ครับประยุทธ์กับ
ขนาดกดกระดิ่งใหม่ก็เป็นค่ะ
พ่อกันชัย
เตือนอยู่เด้ว่าขนาดเกิดอยู่ไม่ผิดกันเลย
ถ้าได้กดกันนะ
ถ้าขาดลงคลิปยอดคนจะตก
จะหน้า
คลิป แม่นผู้ใดล่ะไลฟ์สด
คอยเป็นหนาเตือนเนาะสองมือวันนี้คอยเมื่อยไหมคอยจนจะมาเสียพยุทธถือแหละเมื่อคืน <laughs> คอยว่าที่คอยว่าที่ยืดไปพ่อแล้ว
การเป็นเดี๋ยวก็เข้าที่เอง
จะเป็นหยังมือ
คลิปเจ้าใหญ่ที่เด้งเทิงเวทีนั่นดี ปิดคอมเมนต์ว่าซั่นส่งสติกเกอร์เกิน3ดวงครับ
เจ้ามันลงซาเจ้าไทยตายทั้งไหนเจ้าลงซาที่เรา
ป้าตีหมู่บ้านลงบักไว้เลย
ไปยิงก่อนหมู่เลยยิงฟืดปังปังปังเมื่อวาน
เออ มือใดลงไว้ไว้นั่นลงเอามาใต้แล้วก็ลงเลยเด้
นี่มือละคลิปสองคลิปเท่านั้นที่ลงจากแต่ละมือ
โอ้ยปวดเอว
มันได้ลงอีสานไปยศ
เออเท่าไรกันเมื่อนั่นแหละ
มันแล้ว
มืออื่นครับมืออื่นมืออื่น
มันแล้วแต่จังหวะแล้วแต่จังหวะดอก
สวัสดีครับพี่ลาน
ของหนูแจ้
กดกระดิ่งแจ้งเตือนออกแล้วส่งแจ้งเตือนเข้ามา
งค่ะ FC นะตอนเช้าค่ะ
ของน้องพยุทธก็
ก็ว่าอยู่เด้พี่น้อง
แจ้งเตือนข่อยตลอดเพราะข่อยคอมเมนต์ตลอดพี่เราต้องคอมเมนต์นำ
อืมครับมาตุ๋ย นั่งไลฟ์สด
เขียนถ่ายเสร็จให้ลงเลย
ของข่อยมันแจ้งเป็นบางคลิป
เดี๋ยวบ่เกิน 3ดวงกดแจ้งเป็นมองเห็นคนไลฟ์สดเยอะมาก
ของแม่รจนาแจ้งเตือนตลอดมาดูกิน
แจ้งเตือน
ตาม
แต่ลงสติกเกอร์เกิน3 ดวง
มันสิแจ้งเตือนแค่สาม คลิปแรก
อืม
YouTube อ่ะ
ครับ
ถ้าคนลงเกินสามคลิปมันบ่แจ้ง
ผมมีแรงจูงใจด้วยพี่น้องเอ้ยอยากทายแหละ
พี่หอมส่งของกันมาเกิดไว้ให้แล้วค่ะขอบคุณค่
เรื่องหันว่าอยาก ผมมีแรงจูง
เมื่อไร
ะ
ใจรู้ตน
ครับมือ
เวที มารอตั้งเวทีนี่ยามใดมีตั้ง
ปักหมุดการแจ้งเตือน
สงสัยได้กลับไปแล้วก็
วันนี้ แม่พิมพ์กินอาหารแห้งเป็นไหมครับ
มาใหม่แน่นอนเลย
กินเป็นเมื่อนั้นกินนั่นเมื่อกับเมื่อนั้นกินขนมเส้นเนี่ยครับ
พี่น้องกินเป็นอยู่แต่มัน
ขนมเส้นเงี้ยว
น้ำเงี้ยว
เออน้ำเงี้ยว
บ่มักแหมพี่น้อง
เงี้ยว
บอกพี่น้อง
ไปกินก็บ่ไปว่าปรุงยังปรุงเอา
บ่บอกพี่น้องว่าบ่ต้องเอาอันใหม่ซะพี่น้องมันกินบ่เป็นแหม
โอ้ยกินเป็นใส่อัวดิ
กินได้อยู่แต่มัน
เจ้าเว่ากับพี่น้องเขาได้แล้วข่อยย่างไปถาม ตั้งเวทีก็ได้
ใส่อัวน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่องดิ
กินเป็นอยู่แต่ว่ามัน
บ่ตุ้ยมาเอาเครื่องดื่ม
บ่มัก
ไอ้แล้วซื้อมา
ไว้ล่ะ
แหม
ไอ้แล้วซื้อมา
มากินได้เลย
ใช่หมดครับ
กินกินกิน ย่างออกไปไอ้
ขอบคุณเป็นหลายเด้อจะ
ทางหน้า
หมดการแจ้งเตือน
มาหน่อย ติดตามเวทีจากไหนนะครับ
ไอ้ที่กำลังไปถามคลิปดับอยู่เด้อค่ะนี่ถามคลิปดับ
เออไปถาม
ก็มาแจ้งเตือน
เพิ่นสิให้ตั้งทางใด
ต้องใส่หนี้ ธ.ก.ส. บ่นะ
บ่มีหนี้
ตายแล้ว
ธ.ก.ส. บอก
พี่น้อง
บ่เกี่ยวดอกมันบ่เกี่ยว
ยืมเนี่ยยืมไปสิไปใส่
มันจะมีหนี้ ธ.ก.ส.
มันจะไปเกี่ยวอิหยังกับหนี้ ธ.ก.ส.
ยืมเนี่ยสิไปใส่พี่น้อง
อยู่จัก200,000เนี่ย
เพิ่นเล่นมุกซื่อนี่ล่ะ
สวัสดีสวัสดีครับพี่เล็กครับ
พี่น้องเดี๋ยวแม่พิมพ์สิได้ย่าง
นี่ครับ เบื้องหลัง
ไปซี่ไปหาซื้อเสียใหม่ไปกันซั่นน่ะ
เบื้องหลังการไลฟ์สด
ปวดป้านั่น
โอนมา
พ่อยศนะครับ
โอนตัด
จาก100 200นี่พอได้ซื้อมา
ป้านั่นเลย
โอนมาให้ไปซื้อเสียเนี่ยซั่นน่ะ เสียงามๆใส่กันนะ
ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมันแล้วไป
เอามาให้ข่อยได้อ้าย
เปลี่ยนมันแล้วมันทั่ว
เสียเจ้าไหม
เพื่อซะอีก
การส่งสติกเกอร์เกินสามดวงมันจะปิดกั้นการแจ้งเตือน
เวทีบ่ทันได้ตั้งอยู่ครับเพิ่น
จริงเขาว่าเจ้าไป มันคือหลายเด้ ถอดใส่เหลือแต่เสียหน้าหน่อย
บ่ทันรู้ว่าสิตั้งเวทีไปทางใด
ลงบัญชีมาครับ โอนให้แต่เรียกภาษี
ตอนนี้เพิ่นก็
คือวางสั่นพี่น้อง
ทีมงานยังพักผ่อนอยู่ครับ
นี่ไปหา
เวที
จับให้ดำหน้า
บ่ทันขยับเลย ประยุทธ์ เพิ่นบ่ทันตั้ง
วายคือเว้าแบบนั้นพี่น้อง ใส่เสียผิดชีวิตเปลี่ยนเด้อแม่ ตายตายตาย
มาสร้างว่า
ตายแก้ไม้เจ๊ใส่ที่นั่น
ไปถอดเปลี่ยนเลยเดี๋ยว
แม่นแม่นแม่นพี่น้องนี่บ่พี่น้องว่าสิโอนเงินมาให้แม่ติ้งไปซื้อเสียใส่งามๆเด้อว่าซั่น
ซื้อนั่นน่ะ บิ๊กซี่นะเขาจะเปิดขายอยู่
โอนโอนโอนมาให้แม่ติ้งไปซื้อเสียใส่งามๆว่าซั่นน่ะ
พี่น้องครับพออยู่เราเอ็ดเป็นอยู่ครับ แต่เราบ่ค่อยนั่นมีเวลาเอ็ดโป๊กครับเราเอ็ดเป็นอยู่น่ะโป๊กน่ะ
โอ้ยคันสิเบิ่งเองแม่ก็เบิ่งดอก
มันต้องมีปัญหาการแจ้งเตือนกันอย่างล่ะ เจ้าแสดงว่าเจ้าเป็นที่กัน
เขาก็ใส่เสียที่แบบ
การเสนอ เอาบอกบอกบอกเด้อพี่น้องอย่าส่งสติกเกอร์เกินสามดวงเด้
ลงพ่อเหรอ
อ ก็บ่เข้าใจเพิ่นคือกัน
ค่ะพี่สาวลง
ช่องทางนอกก็มาพี่น้อง
ใหญ่
ต้องใส่คลิปแบบตื่นเต้นเต้นพี่น้องกันใส่คลิปแบบตื่นเต้นก็ย้านพี่น้องว่าเนาะโอ๊ย คลิปก็บ่แม่นแต่ว่าใส่ชื่อคลิปคนละนี่ก็ย้านพี่น้องด่า
เพิ่นบ่ทันตั้งเวทีเนาะครับเดี๋ยว รอเบิ่งเพิ่นสิตั้งจักโมงครับเวที
อย่าสิลองใส่ชื่อคลิปแบบตื่นเต้นตื่นเต้น มันคลิป
ชวนบ่าวตุ้ยไปทานข้าวที่แพงไหม
บ่แม่นก็สิบ่กล้าบ่นั่นดอก
แพงครับสี่คนครับรจนาหาคนกับรจนาผู้ชายนี่กันเนื้อติ่งพอยุทธครับ
สวัสดีบ่าวตุ้ยน้ำด้วยค่ะเบิ่งบ่ละเด้อ
เอาหยุดได้กาแฟหรือยังมื้อคืนนี้ฝากไว้ข้างหลังเวที ไว้นำไผน้อเนาะพี่น้อง